รู้ข่าวร้อนดาราดังก่อนใครกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวดารา News Plus ทดลองใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครง่ายๆเพียงกดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม สาม หนึ่ง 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 แล้วโทรออก
เขาบอกว่าท้อง
เขาบอกว่าท้อง
อืม ไม่เขาอักษรย่อกอไก่
เขาบอกว่าเป็นแก้มหรือเปล่า
มีมีแฟนเป็นนักฟุตบอล
มีแฟนเป็นนักฟุตบอล
ก็เรื่องที่เป็นข่าวนะคะ ไม่จริงเลย ไม่จริง เพราะว่าไม่ไม่ได้ท้องค่ะ แล้วก็แฟนก็ยังไม่ใช่นักฟุตบอลค่ะ
แต่มีแล้ว
ก็คุยคุยเยอะ อุ้ยอย่าไปเจาะจงว่าเป็นใครเดี๋ยวหนูแบบ
อ่าอ่าแต่มีมีแล้วแน่นอน
เอออย่าไปเจาะจงเลย <laughs> ก็ก็มีก็มีคุยค่ะ ก็มีคุยแล้วก็พิเศษกว่าคนอื่นก็มีค่ะ
กี่ปีแล้วคะ
เป็น
อืมกี่ปีแล้วเหรอ ก็รู้จักนานพอสมควรแล้วค่ะ
แปดปีแล้วใช่ไหม
คนไหน
มีนักฟุตบอล
เออคบกันมาแปดปีแล้ว
หนูจะบอกว่าหนูเป็นนักกีฬาแล้วหนูก็มีเพื่อนเพื่อนที่เป็นนักฟุตบอล หรือว่านักวอลเลย์หรือว่านักอะไรก็แล้วแต่เยอะมาก แล้วก็คนที่เป็นข่าวด้วยเนี่ย คือเพื่อนที่มาจากหนองคายด้วยกันค่ะ
เป็นนักฟุตบอลแต่ว่า
เป็นนักฟุตบอลแต่ไม่ใช่แฟนค่ะเป็นเพื่อนสนิทมากๆ
แต่มีคน แต่มีคนเห็นเราไปเชียร์บ่อยข้างสนาม
คนเป็นเพื่อนกันแต่เนาะหนูอ่ะก็ไปเชียร์เอ่อไปเชียร์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปเชียร์ไม่ใช่แค่ฟุตบอลอย่างเดียว สนามวอลเลย์หนูก็ไปสนามอะไรหนูก็ไปทำไมแบบถึงไปเจาะจงว่าเป็นฟุตบอลหนูก็ไม่ไม่แน่ใจอ่ะ
แต่โอเคแฟนไม่ใช่นักฟุตบอลมั้ง
แฟนก็ยังไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นักฟุตบอล
กับข่าวที่เกิดขึ้นว่าท้องงงไหมคะว่าทำไมมันถึงมาเกิดขึ้นกับเราได้
<laughs> ไม่ไม่งงค่ะ เพราะว่าเขายังไม่ได้เจาะจงเป็นแก้มเออเพราะว่ามันเป็นแค่กอไก่แล้วก็นักฟุตบอล แล้วก็คือแบบอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะโยงว่าเป็นเป็นเป็นเราแต่ว่าเรารู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ใช่
เห็นว่าทางคุณแดงได้เขาไปคุยเรื่องนี้ได้ไปคุยคุณแดงเลย
คุณแดงไม่ได้คุยค่ะ มีแต่เดินเข้าไปสวัสดี เพราะว่าวันนั้นเนี่ยไปไปเซ็นรับตังค์ที่ช่องอะค่ะ ก็เจอคุณแดงก็สวัสดี คุณแดงก็มองหน้าแล้วก็แบบทำตาปิบๆก็เลยถามว่าอะไรมาทำไม ก็เลยมีอะไรเขาถามมีอะไร ก็เลยหันไปบอกว่า ไม่ได้ท้องค่ะ เขาก็เลยบอกว่าฉันรู้แล้ว ก็ประมาณเนี้ยค่ะ ก็ขำๆมากกว่าค่ะ
ไม่ได้ซีเรียสกับข่าว
แรกๆไม่ซีเรียสเลยค่ะ หลังๆเริ่มจะซีเรียสแล้ว เพราะว่าเออไม่ได้ออกสื่อมาพูดอะไรเลยว่า ไม่ได้มีโอกาสมาออกมาพูดว่าเออไม่ได้ท้องหรืออะไรอะไรเงี้ย
แต่เหมือนวันนั้นมีคนจะตามสัมภาษณ์แก้มเยอะแต่เหมือนแก้มก็ปฏิเสธสัมภาษณ์อะไรเงี้ยคนก็เลย
พอมีข่าว
ไปบิดเครื่อง
คิดว่าเออ
ไม่จริงค่ะ
หนี
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะ ไม่จริงเลย เพราะว่าเอ่อที่ที่ที่ติดต่อมาเนี่ยแก้มให้สัมภาษณ์หมดค่ะ พี่ อี เอฟ เอ็ม แก้มก็ให้สัมภาษณ์เอ่อใครติดต่อมาแก้มให้สัมภาษณ์หมดแต่ว่าเพียงแต่ว่าแก้มเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แค่นั้นเอง
อืม
ไม่หนีค่ะ ความจริงคือความจริงไม่ได้ท้องค่ะ
อย่างที่อนาคตคนอื่นเขาว่าไงว่าแบบ
เขาก็ตลกค่ะอ้าวก็เลยเขาก็ถามค่ะเขาก็บอกว่าอ้าวได้ข่าวว่าจะแต่งงานเหรอหนูก็งงคือหนูรู้หลังเขาด้วยซ้ำค่ะคือแบบหนูก็ถามเขาว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าก็เนี่ยมีก็พี่เขามาบอกว่าเอ่อท้องสองเดือนหนูก็เลยแบบฮะหนูเนี่ยเหรอท้อง หนูเนี่ยเหรอคะท้องแค่นั้นเอง
ใช่เห็นว่ามีข่าวจะแต่งแต่งงานต้นปีห้าสี่นี้ด้วยอันนี้ก็ยังไม่จริงใช่ไหม
ก็ต้องตามดูกันดีกว่าเนาะ ว่าจะแต่งกันหรือเปล่า
ติดรุ้นนะครับ
คนไหนคะ
นั่นน่ะ
ก็แฟนคนปัจจุบันเนี่ย
ก็เยอะอะเลือกไม่ถูก ไม่ไม่ยังยังค่ะอีกนานเพราะว่าเอ่อเพิ่งยี่สิบสี่เองแล้วก็ เรียกว่าไงอะยังเด็กอยู่เลยแล้วก็ยังสนุกกับการทำงานอยู่ยังอยากทำงานยังอยากยังอยากทำอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่ได้มีโอกาสทำเลยค่ะก็ขอทำก่อน
เพราะมันมีข่าวใหม่แล้วเราต้องระวังตัวมากขึ้นนะกับเรื่องพวกนี้
กับเรื่องอะไรคะ
กับเรื่องต่างๆข่าวประเด็นต่างๆ
กับข่าวก็แก้มยังทำตัวปกติค่ะยังเหมือนเดิมทุกอย่างก็เคยสนิทกับใครยังไงแก้มก็ยืนยันว่าแก้มจะสนิทแบบนั้น
อย่างโมดูกับเขาบอกว่าเป็นรีบออกแล้วมันรู้สึกไงบ้างมัน
แรงอ่ะ ไม่นะเนี่ยหนูว่าแล้วว่าพอเห็นปุ๊บทุกคนก็จะบอกว่าไปรีดออกแน่เลยถ้าหมอคนไหนนะบอกว่าเออแก้มเนี่ยไปรีดนะ ช่วยออกมาด้วยพูดกล้าพูดเลยว่าช่วยออกมาด้วยเพราะว่าไม่ได้มีไม่มีไม่ท้องไม่ไม่ใช่แน่นอนค่ะแม้กระทั่งชื่อแฟนก็ยังผิดแล้วอ่ะจะภาษาอะไรใช่ไหม
แล้วตกลงชื่ออะไรอ่ะ
แฟนชื่อ
ก็บอกแล้วไงไล่มายังไม่ถูกเลยสักคนน่ะ
เป็นนักกีฬาแต่ไม่ใช่นักฟุตบอล
แฟนหนูเล่นกีฬาทุกคนนะออกกำลังกาย หนูมีหลายคนหนูก็ให้แฟนเล่นกีฬาทุกคนค่ะ
อ่า
ค่ะ ไม่จำเป็นค่ะ
โอเคนะ